ใส่บาตร ใส่บาตรให้ให้สาวโสดนะคะ สาวโสดที่ ที่เขาเสียชีวิตไปเนาะ ก็เลยไปใส่บาตรมาใส่บาตรให้แก ขอบคุณทุกไลค์ทุก love นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้อ่านเม้นใครขอโทษเด้อ แป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะมาอ่าน เดี๋ยวจะมาไล่อ่าน โอ้ยมอเตอร์ไซค์เกือบเอาดากข่อยไปกิน มอเตอร์ไซค์เกือบเอาดากข่อยไปกินนะทุกคน ไปหาปลาท่องโกเจ้าเดิม สวัสดีนะคะ พ่อน้องบอล วันหลังมาอีกแบบ วันหลังมาอีกแบบเดินวนมามองหน้าพี่อ้าย เหมือนจ้องหน้ามามองหน้า ดูแล้ว ดูละดูแล้วด้วย love love ขอบคุณจากดงทองวิ่งวิ่งวิ่งจากคุณหนึ่งนะคะ สวัสดีครับพี่วีสวัสดีครับพ่อน้องบอลยายนิน ยายนินสาวนินแม่ยายนิน <laughs> ยายนินสวัสดีครับจากพ่อน้องบอลนะคะคุณหนึ่งหัวใจกอดกอดดงทองฟาร์มคิดถึงนะครับ จากพี่อ้ายนะคะ ถึงแล้วเหรอคะถึงแล้วถึงแล้วเดินแป๊บเดียวก็ถึงนะคะ ตลาดอยู่ใกล้ๆเนาะมีสองตลาด สวัสดีคุณหนึ่งจากพ่อน้องบอลนะคะ แอด พ่อน้องบอลกาแฟจากพี่อ้ายนะคะ ตาหนึ่งตาหนึ่งจากน้องนินนะคะ พ่อน้องบอลสวัสดีครับ จากตาหนึ่งนะคะ สวัสดีพ่อน้องบอลจากน้องนินนะคะกระปุกลุกกระปุกลุกหัวเรอนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะ ขอบคุณค่ะพี่อ้ายพัฒนา พัทราวดี สวัสดีค่ะ love love ขอบคุณนะคะ คุณอ้ายสวัสดีครับจากพ่อน้องบอลนะคะ น้องนินมาแล้วสวัสดีครับจากพ่อน้องบอลนะคะ คนเมืองยศสวัสดีครับจากพ่อน้องบอลนะคะ หัวใจกอดกอดจากน้องนินนะคะ หัวใจกอดกอดจากพ่อน้องบอลนะคะ love สิบแปดขอบคุณค่ะพ่อน้องบอลขอบคุณนะคะ เราจะมากินปลาต้องโกกัน แวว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 
เอาปาท่องโก๋ยี่
สี่
ยี่สิบบาท
เอาสี่ตัวค่ะ ค่อยๆหมุนซ้าย ค่อยๆหมุนขวา ขอบคุณเลิฟนะคะ ขอบคุณเลิฟสิบแปดนะคะ วันนี้จะซื้อแต่อาหารเช้านะคะ วันนี้ เขากำลังคุยกันเรื่อง
เอาอะไรจ้า
มีอยู่คลิปคลิปหนึ่งนะเขาเขียนหมอนทองนะ เขาเขียนคำว่าหมอนทอง แต่เขาเขียนตกเนาะ เป็นยอยักษ์ข้างหลัง <laughs> ขายหมอนขายหมอนทองเป็นยอยักษ์ข้างหลังนะคะ ยอยักษ์ข้างหลังนี่จะเป็นตัวอะไรนะหมอนทอง ซื้อเผื่อด้วยพี่วี อยู่นาไม่มีอะไรกินเลย เออเอาอะไรดียายนิน เอาอะไรดีคะ จะซื้อผลไม้ไปไหว้ไปไหว้เนาะ